ไปทางบนก่อน
เจ็บท้องแห้ง
เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกเอ้ย ตะลุตนแท้ โอ้ย มันก็บ่หันดากมา
อืมแห้ง ออกแค่นี้ อืม
แนมบ่เห็น แนมบ่เห็น
อืมไปทางหลัง เมื่อยบ่
โอ้ยเฮ็ดบาปเนาะ
ท้องแรกจั่งซี้แหละออกยาก
ไก่ก็พอไก่ บอลลูน
เบ่งสุดโตเลยน่ะ
ตัวผู้ เบ่งสุดโตยังบ่ออกอยู่ลูกเอ้ย เฮ็ดบาปเถอะลูก
ลุกขึ้นติล่ะลุกขึ้นติล่ะ
กัดแข้วกัดคาง
เป็นตาห่วงลูกแท้เว้ย
แม่นอยู่ เป็นตาร้าย
อืม น้ำคร่ำออกบ่บ่เห็น
ทันได้เห็นอยู่ บอลลูนเอ้ย
ลูกแรกเนาะ แม่นบาปเขา ออกง่ายๆแหน่เด้อ วันพระ
หึ
ออกวันพระ
มื้อนี้วันพระบ่
ไม่รู้ ไฟเครื่อง
เข้าพรรษา
ออกพรรษามื้อนี้มื้ออื่นมื้อสามมื้อ
เอ้ยออกพรรษา ไปหาตักน้ำมาให้มันแหน่พ่อ ลางห่ามันหิวน้ำเฮ็ดบาปมันโอ้ย บอลลูนเอ้ยออกง่ายๆเด้อลูก อดทนเด้อ เอาหัวมุดลงไปนั่นเออ ยุงก็กัด อาปากโซโลเซเลอยู่ตะลึตูน
ไม่กินเลยบ่
จักมันสิกินบ่ล่ะ
ใส่อันนั้นเนาะวิตามินให้กัน
ยาบำรุงบ่
อืม เป็นคนหวยแห้งเลยดิ เบงโกงมาสันนี่
โกงก็บ่ออกเนาะพออะไรยุ่มบังเขาให้เขาเนี่ย ลองเอาน้ำใส่เบิ่งลองเอาน้ำให้เบิ่งหิวบ่เมื่อยแล้ว เร็วๆเด้อแล้วมันสิกัดเอา
ผมให้หยัง
เอา เฮ็ดบาป
หิวอยู่
หิวอยู่แต่ว่าเฮ็ดเหี่ยทิ้งจ้อย
มือแห้ง
มีแต่ขี้เด้น่ะพ่อ
หืม
เป็นก้อนๆอยู่
มันก็เบ่งออกก่อนแหละแกงสีแหละครึ่งวันนั่นแหละ
ขี้ก้อนน้อย
อืม อืม
อะ โอ้ยเฮ็ดบาปลูกกู
ออกจากแรงแล้วนะ
ออกยัง โอ้ เขาอยาก แต่ทรมานแท้ อืด บ่ออกสัมพอ
เมื่อยมันถ้าได้ออกเต็มที่คือดอก
เฮ้ย
มันเบ่งคือ
หลุ่นแทน เศร้าเมื่อยก่อนลูกอุ้ย
ยานเลย
ผู้แทนมามาเบิ่งเลยว่ะ บอลลูน
ไปหาแล้วแล้วก็มาแล้ว
สู้ๆเด้อลูกเด้อ โอ้ยเฮ็ดบาปเมื่อย เมื่อยแทนดิ
อืม
สั่นเบิดแล้ว
ไม่ใช่พอออกแล้วมันเบ่งคือ
เบ่งอีหยังคือเสียงแฮงแท้
ขย้อน ขย้อน
เบ่ง เอาเกือบไปใส่ละเกือบ เกือบเขาหายเกือบหาย ส่งให้แน่เดี๋ยวก็เกือบหายเกือบหาย เมื่อย สู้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 ลูกโอ้ย เสียงดังแฮงโพด
ออกใครว่าคุณแม่มอง บ่เปียกคุณแม่ ความน้ำเลย
เมื่อยเพิ่นติเนาะ อยากกินน้ำแต่ว่า ยกหัวบ่นั่นน่ะ ออกออกยากแท้ว่าหมูแหม
ออก ถ้าตัวแรกๆก็แล้วใหม่ๆดอก
บ่
อืม
ต้องซอยอิหยังบ่นี่ โอ้ยยุงกัด